สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้เดี๋ยว มีรถข้างบ้านมานำเสนอนะครับพอดีเขาอยู่ข้างบ้านกันนะครับ เป็น Nissan Frontier นะครับ ปีน่าจะอยู่ 02 03 04เนี่ยแหละไฟนะเพราะเขาไม่มีเอกสารมา แต่ว่ารถมีเล่มมีอะไรเรียบร้อยนะ แต่เขาไม่ได้มีเอกสารติดมาเลยไม่แน่ชัด แต่ไฟมันบอกว่าน่าจะประมาณ 02 03 04 03 04 ประมาณเนี้ยนะรถมีคอก นะครับคัสซีดามไว้อย่างดีนะครับ บนล่างถ้าใครหาอยู่ เดี๋ยว ผมจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะไปดูด้วยกันนะครับ รถอยู่นู่นนะครับ นู่น รับลิฟต์อยู่นู่นรถถือว่าสีสวย นะครับ พร้อมใช้ มีคอกให้นะครับ เป็นคอกเหล็ก ใครหารถบรรทุกก็น่าใช้อยู่ นะครับ ยางเยิงก็ยังโอเคอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูก่อนแล้วกันนะทะเบียนสวยด้วยนะ ดูคันเต็มๆนะครับรถคันนี้สีก็ค่อนข้างเต็ม นะก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนี้หน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมพาดูสีรอบคัน มีบ้างนิดๆหน่อยๆรถใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับยาง XCD นะข้างหลังเสริมแหนบไปแล้วนะครับ ทุกหนักได้ มีคอกเหล็กให้นะครับ คัสซีดีนะเขาดามไว้อย่างดี ดามล่างดามบนไม่ได้ดามเพราะมันผุนะ ดามเพราะว่าให้มันแข็งแรงนะครับ ยางหน้ายางหลังมัน XCD หมด นะครับ หน้าเดิมนะรถคันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ ภายในคอนโซลหน้าสวยนะ นี่นะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ซ้ายและขวา เรือนมงเรือนไม้สวยนะครับ แผงกงแผงเกียร์ดีนะครับ แผงประตูก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่แตกหักนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง มา ดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ZDI นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องแรงนะครับ ค่อนข้างแรงนะ ถ้าคนเราไปทุกของเนี่ยความแรงมันโอเคนะครับ แก้มเกื้มเดิมนะ ซอกเซิร์กเดิม นะครับ รถไม่มีโดนหนักนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เลขอยู่ครบ นะสติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ แผ่นแดมกันร้อนอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฝากระโปรงหน้านะครับกาวเกลียวเดิมนะครับแต่ว่ามีนิดๆหน่อยๆนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอาจจะไหลไปโดนมั่งนิดๆนึงนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้ล้างแต่ว่าเดิมๆได้เดิมนะครับ ดูกันยาวๆนะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่ะนี่นะครับไมล์400,000 กว่า สตาร์ททีเดียวติดนะครับไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นี่นะครับเครื่องก็เดินประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่กระพือนะครับไม่สั่นแอร์เย็นหมดนะครับ ไม่ไอนะครับ รถวิ่งมาร้อนๆนะครับไม่ไอ นะครับรวมๆนะครับ ตัวรถกับเครื่องถือว่ายังใช้ได้อีกนานนะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเนาะ นะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับที่ Facebook Nano OK นะรถคันนี้นะครับ 79,000 บาทนะก็ลองดูนะครับเพื่อนๆท่านใดหารถหลักหมื่นอยู่ก็ลองดูเจ้าของใจดีนะครับก็ราคาเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะครับคลิปนี้ไว้ด้วยนี้นะครับเจอจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากไว้อีกคันหนึ่ง Nissan Frontier นะครับเครื่อง 3,000 นะครับปีน่าจะเป็น 03 หรือ 04 นะครับเพราะไฟมันเป็นตาตะกแตนแล้วนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these.